ต้มปลานิลจ้ะพี่น้อง มื้อนี้หั่น ป้าไพเฮ็ดต้มปลานิลเนาะค่ะเนาะ ต้มปลานิล เมนูวันนี้นะคะ มีสองเมนูค่ะพี่น้อง อันนี้คือเห็ดฟาง เห็ดบด อันนี้คือบวบแล้วก็หวายนะคะ แกงเห็ดใส่หวายพี่น้องเอ้ย เมนูต่อไปจ้า สองเมนูพี่น้องมื้อนี้ ต้มปลานิลเนาะค่ะ แกงหวายค่ะพี่น้อง แกงหวายใส่เห็ดบด ใส่เห็ดเฟืองเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆ จ้า เห็ดบดค่ะพี่น้อง แกงหวายเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆ จ้ะพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้าเด้อ ขอจบคลิปไปแค่นี้เด้อค่ะเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีทุกๆ ท่านทุกบ้านเด้อค่ะเด้อ